ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าวันนี้นายกลุงตู่ค่ะของเราก็ยังคงฟิตอย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่าจะเริ่มศักราชใหม่กันแล้ว
ค่ะ อืม
ในช่วงบ่ายๆค่ะแดดร่มลมตกแบบนี้นะคะ วันนี้ลุงตู่ของเราก็ยังคงนำข้าราชการนะคะ ออกกำลังกายวันนี้เป็นการโชว์การเตะตะกร้อวงนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าเหนื่อยนะคะ เพราะว่าอายุมากแล้วแต่สื่อให้กำลังใจก็เลยหายเหนื่อย
อืม
มีโปรยยาหอมนิดนึง <laughs> โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะคะนำทีมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประจำทำเนียบรัฐบาลออกกำลังกายประจำวันพุธนะคะ
นิดหนึ่งนะคะ
ซึ่งในวันนี้ถือเป็นวันแรกของปี 2560 หลังจากที่หยุดยาวกันมาในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้ร่วมกันอบอุ่นร่างกาย และก็วอร์มร่างกายก่อนด้วยการเต้นแอโรบิกบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้า ร่วมกับบรรดาข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ 20 นาทีนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่จากการกีฬาแห่งประเทศไทยมาเป็นผู้นำในวันนี้ จากนั้นนี่เลยค่ะ กิจกรรมนี้เลยนะคะ เตะตะกร้อวง ก็ร่วมกันตั้งวง ร่วมกับพลเอกวิลาศอรุณศรีเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพลเอกสกลชื่นตระกูลนะคะ แล้วก็คณะทำงานของนายกรัฐมนตรี ก็ร่วมกันเตะตะกร้อวงแบบนี้ 20 นาทีค่ะ ได้เหงื่อทีเดียวนะคะ ก่อนที่จะผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ออกไปปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งสังเกตดูนะน้องเอ๋ในระหว่างที่ออกกำลังกายเนี่ย
ค่ะ
คือพยายามจะเล่นท่าโชว์ท่าหลาย ๆท่าเหมือนกันนะ
อืมค่ะ
อาจจะพยายามจะเตะซันแบ็กก็ได้ แต่ไม่ถึงไม่สามารถ
อา ก็คือด้วยสภาพร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยแล้วตามวัยที่มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะ
ร่างกายยังไม่ยืดหยุ่นพอ ค่ะ ก็ได้
เออ
เป็นการแปลนะคะ
ค่ะ
ด้วยข้างเท้าหรือว่าหน้าเท้าก็ว่าไปแต่ว่าก็ถือว่า
ค่ะ
แม่นยำอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ก็
อืม
ลุงตู่บอกว่าออกกำลังกายแบบนี้ดีกับสุขภาพ นี่ล้มด้วย
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะ
ค่ะ
ช่างภาพของเรา
ล้มแต่ต้นปีนี่มีนัยยะอะไรทางการเมืองหรือเปล่านะคะ <laughs> ค่ะอาใช่ค่ะ
เหรอ ขาไม่แข็งแรงใช่ไหม ช่างภาพของเราบอกว่าพอได้ช็อตนี้จังหวะที่นายกล้มนี่กลับเลยนะ เก็บกล้องกลับแล้ว
นี่แหละคือไฮไลต์นะคะ
ไฮไลท์ ประจำวันแล้วก็ลุงตู่ล้มลงแล้วก็สุดท้ายก็สามารถลุกขึ้นมาเตะได้เองโดยไม่ต้องมีใครพยุงช่วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะ
<clears throat>
จากนั้นเนี่ยเตะไปสักประมาณ 20 นาทีนะคะ อย่างที่บอกก็เดินผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วล่ะค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปบนทำเนียบนะคะ เพื่อที่จะปฏิบัติงานตามปกติ ก็ก่อนที่จะเดินขึ้นตึกก็โปรยยาหอมกับสื่อนิดนึงบอกว่าที่
ค่ะ
ดูดีมีแรงเตะตะกร้อแบบนี้ก็เพราะว่ามีสื่อให้กำลังใจรอบๆนี่แหละ
อืม อืมค่ะ